ที่จะไม่ลดตรงส่วนขาโอเค ถ้าสมมติว่าช่วงแรกของการลดไขมัน แล้วขาไม่ลดไม่แปลกค่ะ เวลาที่ร่างกายเราสะสมไขมันค่ะ เขาจะสะสมจากไหนมาไหน เขาจะสะสมตามลำดับนะ สังเกตปะเวลาที่คุณขึ้นน้ำหนักขึ้น หน้าคุณอะมันจะขึ้นช้าสุดเลยจริงไหมคะไหนคะว่าจริงรัวหัวใจที่หน้าจอมาให้หน่อยได้ไหมอ่าโหอยู่ด้วยกันห้าสิบห้าคนนะคะ กดหัวใจให้หน่อย ช่วงตอนหลังอะที่เราเริ่มอ้วนขึ้นนะคะ หน้าจะเป็นส่วนสุดท้ายที่ขึ้นจริงไหมแล้วก็ช่วงเนี้ยก็จะเป็นส่วนท้ายๆเหมือนกันที่ขึ้นนะคะ แต่ช้าสุดเลยคือหน้า เพราะว่ามันบางคนอาจจะสะสมจากขามาก่อน สังเกตป่ะกินอะไรนิดนึงแม่งขาออกแล้วแป๊บเดียวเอง หรือบางคนอาจจะไม่ได้ออกที่ต้นขา บางคนอาจจะแบบว่าที่พุง บางคนเนี่ยคนผอมมาค่ะจะมีพุง การสะสมไขมันของแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ การสะสมไขมันของเอิง เอิงจะสะสมที่ขาก่อนเลย กินปุ๊บเนี่ยอะกินขนมไปนะ ขามาเลยนะคะ แล้วก็จะแบบรู้สึกแบบเฮ้ยแน่นละ แน่นขาละ สักพักนึงเนี่ย มันถึงจะออกที่แขน อ่าลำดับการสะสมเอิงจะเป็นแบบนี้ ลองสังเกตตัวเองว่าลำดับการสะสมของตัวเองเป็นแบบไหนนะคะ แล้วถ้าลำดับการสะสมของเราเนี่ย เป็นคนที่ขาสะสมก่อนเลยนะ ขาจะลดช้าที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้เวลาค่ะ